เพราะนั้นเวลาเรากินเจ เรากินอยู่บ้าน ไม่ได้ไป ผมถือว่ายังไม่ครบสูตร อย่าลืมนะครับ ก่อนที่จะดูคลิปผมนะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เทศกาลกินเจ ผมพูดเกริ่นนำว่าผมพูดเรื่องกินเจ แต่เรื่องกินเจอย่างเนี้ย พูดกันทุกปีแล้วทุกคนก็มาพูด มีหนึ่งก็คือไว้อาลัยองค์กษัตริย์ฮ่องเต้ที่ถูก มองโกลไล่ล่าฆ่าท่านต้องกระโดดน้ำตาย นั่นเวลาคุณไปที่ปอเต็กตึง จะมีเรื่องอย่างนี้เล่าให้ฟัง เราก็กินเจ เพื่อตอบสนองเพื่อทดแทน เพราะ มันมีสองประเด็นกินเจก็คือสีเหลือง สีเหลืองคือไว้ อาลัยองค์ฮ่องเต้เล็กๆที่กระโดดน้ำตายไป เพื่อให้ตัวเองตายไปแล้วมองโกลจะได้ จบสักทีไม่ต้องไปไล่ล่าฆ่า คนจีน แล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือการต่อสู้ของพรรคบัวขาว พรรคบัวขาวนี้ถือว่ามีทรงอิทธิฤทธิ์ ครับ ทรงอิทธิฤทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ เป็นจอมยุทธทั้งหลาย จอมยุทธถูกฆ่าตายหมดด้วยมองโก ครับ ก็เลย ประเด็นนี้ก็คือไว้อาลัยต่อพรรคบัวขาว พรรคบัวขาวทางเราถ้าเราเข้าใจง่ายๆเราก็ดูว่าทางใต้เนี่ยมักจะนิยมทางนี้คือเชิญวิญญาณผู้กล้าทั้งหลายสมัยก่อน ก็มาครับ จะเป็นกองทัพผีจะเป็นกองทัพอะไรก็ถือว่าเป็นบรรยากาศนั้นตอบแทนเลี้ยง หรือทำบุญกุศลให้เขามันจะแบ่งเป็นสองภาคภาคหนึ่งคนใส่สีขาวอีกกลุ่มหนึ่งใส่สีเหลืองอ่ามันก็จะแบ่งแยกกันชัดเจน อ่าใส่สีขาวก็ทรงอิทธิฤทธิ์หน่อยครับจะมีการ เข้าทรงมีการประทับร่าง แต่ที่ผมจะพูดวันนี้ มันกินเจ คืออะไร ใครที่เคยไปกับผม ไปที่ ในกรุงเทพเราไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตากัน ที่ศาลเจ้านาจาซาไทจื้อ คุณจะสังเกตไหมครับหลังจากเราปัดเคราะห์ เรา ต่อชะตากับองค์ไทสวยแล้วปัดเคราะห์เนี่ยที่ศาลเจ้านาจาเนี่ย เขาเอามาวางเพื่อทำพิธี ในวันกินเจอย่างนี้นะครับเกาวงอุกโจ้นี่ตรงนี้ครับ คือใช้ ดาวทั้งดาวทั้งเจ็ดพร้อมกับ เทพเจ้าที่ อีกสองพระองค์ รวมกันเป็นเก้าพระองค์ รวมกัน ตรงนี้จริงๆแล้วในหลักวิชาการนะครับ หลักวิชาการในดาวเก้าดวงเนี้ยมันจะมาดาวที่เจ็ดดวงซึ่งเราเรียกว่า เรามาประยุกต์นะครับคิดว่าเป็นดาวพวกนี้คือ พระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุธนี่คือมาประยุกต์ดูทางทางเขาเรียกง่ายๆคือทางไทยแต่จริงๆดาวตรงนี้เป็นดาวของฮวงจุ้ยเจ็ดดวง คงคุณคงรู้นะครับในดาวเก้าดวงนั้น มีอะไรครับ มีทำลังกือมึงหลกชุงบุงเขียกเนียมเจงบูเขกและพัวคุง คือดาวหนึ่ง ถึงดาวเจ็ด นี่คือเจ็ดดาว บวกกับ องค์อีกสององค์ ครับไม่ใช่ดาวแปดดาวเก้าเพราะดาวแปดดาวเก้านั่นคือทวยเทพเทวดาสององค์นี่แหละครับ เข้ามากลายเป็นเก้าดวง เก้าดวงนี้ดูแลชะตาชีวิตของสิบสองนักษัตรโดยเฉพาะ ถ้าคนเข้าใจนะครับประเภทที่สร้างให้สะเดาะเคราะห์แล้วไปฝากไว้ตรงนั้นนะมันมีอีกกฎเกณฑ์หนึ่งแต่กฎเกณฑ์นี้ต้องมานี้คุณสังเกตไหมครับ เวลาเราไปที่ศาลเจ้า ไปทำบุญแล้วบอกชื่อนะครับ คุณจะเห็นเวลาเขา เริ่มสวดมนต์จะมีคนหนึ่งอ่ะครับนั่งอ่านชื่อนี้ตลอดเวลาเลยครับ นะอ่านชื่อนายนี้นายนี้นายนี้นายทำบุญเท่าไรทำบุญอุทิศให้ใครเขาจะอ่านอยู่ตลอดเวลาแล้วอ่านทุกวันในเก้าวัน นี่แหละครับคือกฎเกณฑ์ที่วันนี้ผมจะพูด กินเจยังไงให้ได้บุญได้กุศล เพราะกล่าวกันว่าคนที่กินเจแล้วคนที่เข้าไปเราพูดง่ายๆคือเจตัวครับทางภาคกลางพูดกันอย่างนี้ครับ บุญกุศลนี้ จากร้ายกลายเป็นดีเพราะคนบางคนสมัยก่อนเขาว่าบางบ้านมีแค่คัมภีร์ปักเต้า คัมภีร์ปักเต้าไว้ในบ้านนะครับ ชะตาพลิกชะตาจากร้ายกลายเป็นดี พลิกจากบ้านที่มีตำราพวกนี้ พ่อแม่อายุยืนยาว เคหสถานปลอดภัย และก็เรื่องร้ายๆกลายเป็นเรื่องดีหมด สังเกตนะครับ คนปากใต้นะครับปู่ย่าตายายเนี่ยอายุยืนยาว ยาวจริงๆนะครับมีความสุขใช่ไหมครับเพราะเขา เวลากินเจนะครับ เตี่ยผมเคยเคยสอน เวลาดูจะกินเจให้ปลอดภัยจริงๆวันที่เขา ก่อนยกเสาเต็งโกอ่ะครับ ก็ไปวัดเลยทำบุญเลยครับ ทำบุญเหมือนกับเราผูกปิ่นโตเลย ถ้ามีเวลาอยู่ที่นั่นเลยครับ ถ้าศาลเจ้าบางแห่งเขาจะมีห้องเลยให้คนเฒ่าคนแก่มาพักแล้วก็อยู่ที่นั่นแล้วก็ทำบุญอันนี้คือปลอดจริงๆแล้วทุกวันได้นั่งสวดมนต์ ได้อยู่อยู่กับ เทพเจ้าที่เพราะท่านจะมาแค่เก้าไว้แค่เก้าวันนี้เองนะครับ แค่เก้าวันนี้นี่ครับหลังจากนั้นท่านก็เสด็จกลับแล้วก็อันนี้อยู่เฉพาะดวงชะตา นะ ในสองปีที่ผ่านมาผมถึงนำพาทุกท่านที่ไปกับผม ทำไมต้องไปที่ศาลเจ้านาจาซาแต่ชื่อเพราะเราไปค้นพบ ฮะ ถึงวิธีการเสริมชะตาที่ถูกต้องไม่ใช่เราปัดแล้วไปเผาตรงนั้นปัดเพราะเผาส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งต้องมาวางหลังจากเก่าอ้วงอุกเจกินเจหมด หมดแล้ว ทางวัดเขาก็จะเผาเอง เนี่ยครับมันถึงจะได้ผลแล้วทุกวันเวลาเขากินเจเขาสวด นพเคราะห์มาครบเนี่ยครับเขาก็จะอ่านอย่างเนี้ยไปตลอดเวลา คือเจ้าจะได้รู้คนนี้ทำบุญอุทิศให้ใครคนนี้กินเจให้ใครอะไรอย่างเนี้ยครับอ่านี่คือกินเจแล้วถูกหลัก ได้เข้าครับเพราะนั้นเวลาเรากินเจ เรากินอยู่บ้าน ไม่ได้ไป ผมถือว่ายังไม่ครบสูตร คุณใกล้ที่ไหนที่เขามีเชิญเทพเจ้าเก้าพระองค์ ไม่ใช่กินเจ สำหรับเจ้าแม่กวนอิมกินเจจะกับเจ้าพ่อกวนอูไม่ใช่ กินเจคือเก๋าอ้วงอุกโจ้โดยเฉพาะ ส่วนที่อื่นคือกินเจเข้าสู่เทศกาล แล้วให้เทพเจ้า ในศาลเจ้าของแต่ละศาล ให้ผลบุญกุศล อันนี้มาต่ออีกเพราะนั้นคุณจะกินเจตั้งไว้เลยครับปณิธานว่า เก๋าเจวันนี้กินเจให้ใคร เจ้ากรรมนายเวร กินเจให้พ่อแม่กินเจอะไรนะตั้งจิตอธิษฐานไว้ ผมรู้ว่าตอนนี้ยากครับ เพราะอาหารการกินไม่ใช่ง่าย บางท่านตั้งใจว่าผมขอกินเจ แค่ วันละมื้อ หรือขอกินแค่สามหลังจากนั้นขอออกอยู่ที่ปาก กับอยู่ที่ใจ อย่าโกหกตัวเองอย่าโกหกใจเราแค่นี้ก็พอ ทำดี นะ ไม่จำเป็น ต้องครบแต่ด้วยในภาวะที่ทำก็ไม่ผิดศีล นะครับ แล้วมีหลายท่านครับ ก็ยังมีคำถามมากมายแต่ว่า วันนี้ผมก็จะไม่ไม่ไม่พูดเรื่องของกินเจให้มากเพราะทุกคน ก็จะอธิบายเจมีผมวันนี้จะอธิบายต่างกับคนอื่นหน่อยเพราะเรารู้ว่าการกินเจนั้น เพื่อจุดประสงค์อะไร
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ